สวัสดีค่ะดิฉันนะคะนางสาว Kawisara ongbun ค่ะหากดิฉันเนี่ยเป็นนายยุติรักธรรมซึ่งเป็นทนายฝ่าย กฎหมายขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะซึ่งเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมายนะคะดิฉันเนี่ยจะวางแนวทางการต่อสู้ดังนี้ค่ะ ก็คือจะสรุปเหตุการณ์คร่าวๆก่อนนะคะก็คือวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าสี่แปดเนี่ยในสองมกราเนี่ย ซึ่งเป็นลูกจ้างของเรานะคะได้ขับรถโดยสารสายปอสองเนี่ยประมาทแล้วก็ขับรถเร็วมากนะคะผู้โดยสารเนี่ยก็ตะโกนเตือนแล้วแต่ว่าในสองเนี่ยไม่ฟังแล้วก็เร่งเครื่องเนี่ย เพื่อเพิ่มความเร็วให้มันมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จังหวะที่เลี้ยวโค้งที่ศาลาแดงเนี่ยไม่ชะลอความเร็วทำให้รถเนี่ยเสียหลักพุ่งชนเข้าเสาไฟฟ้านะคะแล้วก็ความเสียหายของหม้อแปลงก็ทางเราเนี่ยได้จ่ายเงินไปแล้วนะคะเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมสองห้าสี่แปดค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะฟ้องเรียกเงินคืนจากในสองมกราซึ่งเป็นลูกจ้างของเราค่ะตรวจสอบสัญญาจ้างแรงงานนะคะพบว่าทำสัญญาจ้างแรงงานขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้าค่ะ แล้วก็สองก็คือสัญญาค้ำประกันนะคะทำขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้านะคะข้อความสำคัญในตัวของสัญญาค้ำประกันนะคะพบว่านายหนึ่งเนี่ยจะยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกับนายสองมกราค่ะ ในวงเงินที่ไม่เกิน สองแสน บาทนะคะแล้วก็ได้มีการลงลายมือชื่อของนายหนึ่งมกรา ในสัญญาดังกล่าวด้วยค่ะ เมื่อได้ตรวจความชัดเจนของสัญญาแล้วพบว่าสัญญาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ไม่มีการคลุมเครือนะคะ แล้วก็ได้ตรวจสอบดูรายงานอุบัติเหตุแล้วก็หลักฐานความเสียหาย ทั้งที่เป็นใบเสร็จรับเงินที่องค์การขนส่งมวลชนเนี่ยได้จ่ายให้การไฟฟ้านครหลวงนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแล้วก็ใบเสร็จค่าซ่อมรถค่ะอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ รวมเป็นเงินจำนวน สองแสน บาทค่ะ ต่อมานะคะเราก็ได้ตรวจสอบการมอบอำนาจนะคะก็คือนายเก่งและขนส่งเนี่ยเป็นผู้อำนวยการเนาะทำ ก็คือมอบอำนาจให้นาย รองพลรักงานเนี่ยเป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะคะเป็นผู้ดำเนินการแทนเนาะ โดยนายรองพลเนี่ยได้สั่งการให้ได้แต่งตั้งให้นายยุติรักธรรมเนี่ยเป็นทนายความฝ่ายกฎหมายองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะเป็นผู้ดำเนินการตามกฎหมายค่ะ ต่อมานะคะเราจะแยกวิเคราะห์ประเด็นข้อเท็จจริงแล้วก็ประเด็นข้อกฎหมายค่ะ เราจะวิเคราะห์ประเด็นข้อเท็จจริงก่อนนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าสี่แปด พฤติกรรมของนายสองมกราเนี่ยก็คือขับรถด้วยความเร็วสูงตั้งแต่ต้นทางก็คือถนนสีลม แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยตะโกนเตือนให้ลดความเร็วแต่นายสองมกราก็ไม่ฟังและยังเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นอีกแทนที่จะลดความเร็วเพื่อลดความ เสียหายขึ้นนะคะ เมื่อถึงศาลาแดงเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระรามสี่นายสองมกราเนี่ยไม่ชะลอความเร็วก่อนเลี้ยว ทำให้เลี้ยวรถด้วยความเร็วสูง แล้วก็รถเนี่ยเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้านครหลวงเสียหายไปหนึ่งต้น แล้วก็หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเสียหาย รถยนต์เนี่ย ที่นายสองขับเนี่ย เสียหายโดยด้านหน้าเนี่ยยุบลงไปแล้วก็ผลที่ตามมานะคะ องค์การขนส่งเนี่ยต้องรับ ต้องชดใช้ค่าเสียหายแทนนายสองมกรา แล้วก็จ่ายให้การไฟฟ้านครหลวง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าสี่แปด แล้วก็ จ่ายค่าซ่อมรถอีก ห้าหมื่น บาท สามสิบ ธันวาคม สองห้าสี่แปด ค่ะ ต่อไปค่ะจะวิเคราะห์ในประเด็นกฎหมายนะคะ ประเด็นที่หนึ่ง ความรับผิดของนายสองมกราเนี่ย จะเป็นความรับผิดในการละเมิดโดยประมาทนะคะ มาตราที่ใช้ก็คือมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ บุคคลใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี แก่ร่างกายก็ดี แก่อนามัยก็ดี เสรีภาพก็ดี ทรัพย์สินก็ดี หรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใด ก็ดี ท่านว่าบุคคลนั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น ก็คือองค์ประกอบความผิดนะคะ กระทำโดยประมาท ก็คือขับรถเร็ว ไม่ฟังคำเตือน ไม่ชะลอก่อนเลี้ยว สอง โดยผิดกฎหมาย ก็คือฝ่าฝืนกฎหมายจราจรค่ะ ก็คือขับรถโดยไม่ระมัดระวังนะคะ สาม เกิดความเสียหาย ก็คือเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินนะคะ ก็คือ สองแสน บาทนะ แล้วก็สี่ มีความเกี่ยวเนื่องกัน ก็คือมีความเสียหายเกิดขึ้นจากการประมาทของนายสองมกรา โดยข้อสังเกตที่จะตั้งนะคะ ก็คือมีพยานผู้โดยสารเนี่ยเห็นเหตุการณ์แล้วก็มีคนเตือนแล้ว ทำให้พยานหลักฐานเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็พฤติการแสดงความประมาทชัดเจนก็คือไม่ฟังคำเตือน แล้วก็ ยังเร่งความเร็วอีกต่างหากค่ะ ต่อไปค่ะเป็นความรับผิดของนายหนึ่งมกรานะคะ จากสัญญาค้ำประกันค่ะ มาตราที่ใช้ก็จะเป็นในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ ในเรื่องของสัญญาค้ำประกันเนาะ ข้อความในสัญญาเนี่ยเราจะวิเคราะห์จากสัญญาค้ำประกันนะคะ หากในสองมกราได้ก่อความเสียหายหรือหนี้สินใดๆต่อองค์การขนส่งมวลชนนะคะ อันเนื่องมาจากการทำงาน นายหนึ่งมกราเนี่ยตกลงจะยินยอมชดใช้ค่าเสียหายหรือหนี้สินใดๆให้แก่องค์การขนส่งแทนทันที ในวงเงินที่ไม่เกิน สองแสน บาท แล้วก็ยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมกับนายสองมกรา การวิเคราะห์ก็คือความเสียหายเนี่ยเกิดขึ้นจากการทำงาน อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นขณะนายสองปฏิบัติหน้าที่ขับรถโดยสารเป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ ขับรถโดยสารปสองตามที่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วก็วงเงินเนี่ยครอบคลุมความเสียหาย สองแสน บาท สัญญาเนี่ยระบุว่าไม่เกิน สองแสน บาท ทำให้เงิน สองแสน บาทเนี่ยอยู่ในวงเงินดังกล่าวพอดีค่ะ แล้วก็สามนะคะ เป็นลูกหนี้ร่วมค่ะ คือเจ้าหนี้เนี่ยฟ้องผู้ค้ำประกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องบังคับจากลูกหนี้ก็คือนายสองมกราก่อน โจทก์เนี่ยสามารถฟ้องนายหนึ่งมกรานะคะ เรียกเงินเต็มจำนวนได้ทันทีค่ะ ต่อไปค่ะเราจะวางแนวทางการต่อสู้คดีนะคะ ข้อหาแรกก็คือเราจะฟ้องนายสองมกราค่ะ ก็คือฐานละเมิดโดยประมาทนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ ข้อเท็จจริงที่สามารถยืนยันได้นะคะ ก็คือหนึ่งในสองเนี่ยขับรถด้วยความเร็วสูงโดยไม่ระมัดระวัง สอง ก็คือไม่เชื่อฟังคำเตือนของผู้โดยสาร สาม เร่งความเร็วแทนที่จะลดความเร็วนะคะ แสดงเจตนาว่าละเลยนะคะ สี่ ไม่ชะลอความเร็วในการเข้าโค้งค่ะ ก็คือจะทำให้ขาดความระมัดระวังค่ะ ห้า ก็คือรถเสียหลักชนเสานะคะ ผลโดยตรงจากการประมาทดังกล่าวเลยค่ะ ข้อต่อสู้ของเราก็คือมีพยานผู้โดยสารหลายคนเนี่ยยืนยัน พฤติกรรมเนี่ยแสดงความประมาทอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่ใช่เหตุสุดวิสัยค่ะ เพราะว่ามีคำเตือนจากผู้โดยสารแล้ว คำขอก็คือจะให้จำเลยที่หนึ่งก็คือนายสองมกราเนี่ยร่วมกันหรือแทนการชำระค่าสินไหมทดแทน สองแสน บาทค่ะ พร้อมดอกเบี้ยนะคะ ข้อหาที่สองค่ะ เราจะฟ้องนายหนึ่งมกราค่ะ ฐานผิดสัญญาค้ำประกันนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะ ข้อเท็จจริงที่ยืนยันนะคะ ก็คือหนึ่งมีสัญญาค้ำประกันที่ถูกต้องค่ะ ตามมาตรา หกร้อยแปดสิบเอ็ด ค่ะ ก็คือทำเป็นหนังสือลงวันที่ก็หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้าค่ะ แล้วก็ลงลายมือชื่อในหนึ่งมกราแล้วก็มีสาระสำคัญที่ครบถ้วนค่ะ สอง ครอบคลุมหนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ สัญญาเนี่ยระบุถึงความเสียหายอันเนื่องมาจากการทำงาน อุบัติเหตุเกิดขึ้นในขณะปฏิบัติหน้าที่งานด้วยค่ะ แล้วก็วงเงิน สองแสน บาท ทำให้ครอบคลุมความเสียหายทั้งหมด สองแสน บาทค่ะ ไม่เกินจำนวนนี้ สาม เป็นลูกหนี้ร่วม สามารถฟ้องได้เลย ก็คือสัญญาระบุอย่างชัดเจน ยอมรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมค่ะ ไม่ต้องบังคับจากจำเลยที่หนึ่งก็คือนายสองมกราก่อน โจทก์เนี่ยจะเลือกฟ้องจำเลยที่สองก็คือนายหนึ่งมกราเพียงคนเดียวได้เลยค่ะ ข้อต่อสู้นะคะ สัญญาเนี่ยชัดเจนแล้วก็ไม่คลุมเครือนะคะ จำเลยที่สองก็คือนายหนึ่งมกราเนี่ยไม่สามารถอ้างว่าบังคับจากนายสองมกราก่อน ถ้อยคำว่าแทนทันทีเนี่ยเท่ากับว่าต้องจ่ายทันทีที่เรียกร้องค่ะ ที่โจทก์เรียกร้องเงินนะคะ คำขอก็คือให้จำเลยที่สองเนี่ยร่วมรับร่วมกันหรือแทนการชำระค่าสินไหมทดแทน สองแสน บาท พร้อมดอกเบี้ยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นขั้นตอนการเตรียมพยานหลักฐานฝ่ายโจทก์นะคะ หนึ่งก็คือจะเป็นพยานเอกสารค่ะ พยานหลักฐานแสดงฐานะของโจทก์นะคะ ตามพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งองค์การขนส่ง พศสองห้าหนึ่งเก้า ค่ะ แล้วก็หนังสือมอบอำนาจทุกขั้นเลยนะคะ แล้วก็ สองก็คือหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ ก็คือสัญญาจ้างแรงงานที่ทำขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้า สัญญาค้ำประกันที่ทำขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าสี่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะ ในการที่จะเป็นพยานหลักฐานเนาะ แล้วก็หลักฐานเหตุการณ์ รายงานอุบัติเหตุจากตำรวจ ภาพถ่ายที่เกิดเหตุ หรือว่าแผนที่แผนผังสถานที่เกิดเหตุ ต่อมาค่ะเป็นหลักฐานความเสียหายนะคะ ก็คือใบเสร็จรับเงิน หรือว่าใบเสร็จรับเงินที่จ่ายให้การไฟฟ้านครหลวง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็ใบเสร็จค่าซ่อมรถ ห้าหมื่น บาทค่ะ ใบประเมินความเสียหายของรถ หรือว่ารายงานการซ่อมแซม ต่อมานะคะ พยานบุคคลค่ะ พยานหลักก็คือพยานที่หนึ่งต้องเป็นผู้โดยสารที่อยู่ในรถขณะเกิดเหตุ อาจจะเบิกความว่านายสองขับรถเร็วมาก หรือว่าไม่ชะลอก่อนเลี้ยว หรือต่างๆนานาได้ค่ะ พยานที่สองก็คือผู้ตรวจการจากองค์การขนส่ง ก็คือจะยืนยันตำแหน่งหน้าที่ของนายสอง แล้วก็ยืนยันว่าเป็นการปฏิบัติงานตามปกติค่ะ ต่อไปพยานที่สามก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรค่ะ ก็คือจะเป็นผู้ที่บันทึกรายงานอุบัติเหตุ หรือว่าตรวจสภาพที่เกิดเหตุเมื่อเกิดเหตุดังกล่าวนะคะ พยานที่สี่ก็คือเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวง ที่จะมาประเมินความเสียหาย แล้วก็ยืนยันค่าใช้จ่ายซ่อมแซมดังกล่าว แล้วก็พยานที่ห้าก็คือช่างซ่อมรถค่ะ ประเมินความเสียหายของรถโดยสาร แล้วก็ยืนยันค่าซ่อมแซมอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ ค่ะ เราก็จะมาสรุปเลยนะคะว่าจุดแข็งคดีของฝ่ายโจทก์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากก็คือหลักฐานเอกสารเนี่ยครบถ้วน มีทั้งสัญญาชัดเจน ใบเสร็จครบถ้วนละค่ะ แล้วก็พยานบุคคลที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารหลายคนที่เห็นเหตุการณ์บนรถโดยสารนะคะ ที่ทั้งได้เตือนหรือว่าผู้ที่นั่งอยู่ในรถโดยสารค่ะ แล้วก็พฤติกรรมของจำเลยที่ที่หนึ่งเนี่ยก็คือนายสองมกราเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความประมาทที่ชัดเจนก็คือ เนื่องจากว่าผู้โดยสารเนี่ยได้ทำการเตือนนายสองมกราแล้ว แต่นายสองก็ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ทำการลดความเร็วลงนะคะทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ดังนั้นนะคะ เหตุการณ์หรือคดีเนี้ยทำให้ฝ่ายโจทก์เนี่ยมีโอกาสที่จะชนะคดีสูงมาก เนื่องจากทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนหมดเลย แล้วก็ค่ะ ขอบคุณค่ะ